สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการขายบ้านขายช่องนะครับรายการที่จะพาไปพบกับคอนโดราคาดีๆในทำเลฮิตๆกันครับ วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่คอนโดใกล้รถไฟฟ้าสถานีโชคชัย4นะครับซึ่งคอนโดเนี่ยชื่อว่า บียู โชคชัย4นั่นเองครับ ตัวคอนโดนะครับตั้งอยู่ที่โชคชัย4ซอย8นะครับห่างจากรถไฟฟ้าสถานีโชคชัย4เนี่ยเพียงประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นเอง พอขึ้นชื่อว่าเป็นทำเลโชคชัย4เนี่ยเรื่องของกินนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยหากินได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดอินดี้นะครับร้านอาหารนะฮะซ้งเป็ดพะโล้หรือว่าตามเส้นโชคชัย4เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยครับนอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย4นะครับและสามารถทะลุไปเลียบด่วนรามอินทราได้ง่ายๆเลยทีเดียว เราไปดูตัวห้องกันเลยดีกว่านะครับโดยตัวห้องเนี่ยมีขนาด30ตารางเมตรนะครับเป็น1 bedroom นะฮะชั้น3ตึก A นะครับโดยโครงการเนี่ยมีแค่2ตึกเท่านั้นนะครับ ภายในห้องนะครับจะแบ่งเป็น5โซนด้วยกันนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยโซนแรกเราก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะครับตกแต่งสไตล์เรียบหรูนะฮะแถมให้ทั้งโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีพรมด้วยนะครับ ระหว่างทางเดินไปห้องนอนนะครับก็จะมีชั้นกั้นนะครับเป็นกระจกอย่างดีเนาะสามารถเลื่อนปิดเป็นสัดส่วนห้องนอนแยกห้องนั่งเล่นได้เลยครับโซนห้องนอนนะครับจะมีเตียงตู้เสื้อผ้านะครับโต๊ะกระจกเนาะแล้วก็ยังมีผ้าม่านแบบ2ชั้นเนี่ยเอาไว้ให้คนที่จะซื้อเลยนะครับ โดยห้องเนี่ยไม่ได้ใส่เฟอร์ที่เยอะเกินไปนะฮะเผื่อไว้สำหรับคนที่มาซื้อใหม่เนี่ยสามารถตกแต่งเพิ่มเองได้ตามใจชอบด้วยนะครับ ต่อไปนะฮะจะพามาดูห้องครัวนะครับซึ่งห้องครัวเนี่ยมีประตูปิดนะไว้สำหรับกันกลิ่นได้นะครับ ทางขวาของห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นระเบียงเนาะไว้วางเครื่องซักผ้าตากผ้าแล้วก็วิวของทางห้องเนี่ยก็จะเป็น วิวสวนหรือวิวที่จอดรถนั่นเองนะครับ โซนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเองนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็เป็นปกติทั่วไปเลยนะฮะ เห็นห้องสวยขนาดนี้นะครับแถมเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นของใหม่ที่เราให้ไปฟรีๆเลยนะครับห้องนี้นะครับเสนอขายเพียงราคา 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับกับคอนโดนะครับขนาด30ตารางเมตรแถมยังใกล้ BTS โชคชัย4เนี่ยเพียง1กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับหลังจาก BTS เสร็จเนี่ยราคาคอนโดคงขึ้นไปไกลกว่านี้แล้วนะครับถ้าไม่จับตอนเนี้ยก็ไม่รู้จะจับตอนไหนแล้วนะครับ แถมราคานี้นะครับยังเป็นราคาที่ถูกที่สุดในตลาดนะครับ ไม่เชื่อลองไปเช็คดูนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ว่าห้องที่เขาประกาศกัน1.4 ล้าน 5 เนี่ยเป็นห้องที่สภาพไม่ได้ดีเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสนใจจะซื้อจริงๆนะครับ ในการกู้สินเชื่อเนี่ยก็สามารถกู้สินเชื่อได้เต็มจำนวนนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณเดือนละประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับ ที่สนใจซื้อไว้ปล่อยเช่าเนี่ยห้องนี้สามารถปล่อยเช่าได้ถึง 7,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยคนแย่งกันเช่าด้วยนะครับผม คอนโดนี้นะครับส่วนกลางจะไม่มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำมาให้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสียของที่นี่เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าส่วนกลางที่เหลือเนี่ยก็จะมีสวนนะครับ มีที่จอดรถบริการไว้ให้ลูกบ้านนะครับ รวมถึงยามหรือระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยอย่างดีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม
เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมเพิ่งนำเสนอไปนะครับ หากใครสนใจอสังหาตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0652642636 หรือว่าช่องทางนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตามบ้านและคอนโดนะฮะหลังต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เหมือนกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะขายบ้านหรือคอนโดนะครับในกทมนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะครับคอยรับซื้อบ้านและคอนโดเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ